เรื่องสั้น เวลาในขวดแก้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกนิยายดัง คัดสรรความบันเทิงมาเพื่อคุณ ขอบคุณที่กดติดตามและไม่ข้ามโฆษณา เด็กชายชื่อขุน เติบโตในบ้านไม้หลังเล็ก ริมทุ่งนา พ่อแม่เป็นชาวนา ฐานะยากจน แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความฝัน เด็กหญิงชื่อฟ้าใส ลูกสาวเจ้าของโรงสีประจำอำเภอ บ้านใหญ่ มีรั้วสูง รถคันหรู และชีวิตที่ใครๆอิจฉา แม้โลกของทั้งสองจะแตกต่างกัน แต่โชคชะตากลับทำให้พวกเขาเจอกันตั้งแต่ยังเล็ก วันหนึ่ง ขุนเก็บขวดแก้วเก่าได้ที่ริมคลอง ข้างในมีแสงระยิบระยับเหมือนดาว ฟ้าใสที่เดินออกมาเที่ยวบังเอิญเห็นเข้าพอดี มันสวยจัง ข้างในคืออะไรหรอ ผมก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามันไม่ธรรมดา ทันทีที่ขุนเปิดฝาขวด แสงดาวลอยออกมา และเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น ข้าคือดวงดาวแห่งคำอธิษฐาน จะช่วยผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ แต่ให้ได้เพียงปีละครั้ง ตั้งแต่นั้นขวดแก้วใบนั้นกลายเป็นความลับของเด็กสองคน ปีแรกพวกเขาอธิษฐานให้ได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป ปีต่อมาขอให้ได้เรียนห้องเดียวกัน ปีถัดมาขอให้ไม่ต้องแยกจากกัน แม้ฟ้าใสจะต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนในเมือง ขุนก็ยังมีโอกาสเข้าไปเรียนในเมืองด้วย ทุกคำอธิษฐานเป็นจริงเสมอ เวลาผ่านไปเด็กทั้งสองเติบโต ขุนยังคงจน แต่ขยัน ตั้งใจเรียน และทำงานช่วยพ่อแม่อย่างขยันขันแข็งเหมือนเดิม ฟ้าใสสวยขึ้น ฉลาดขึ้น และเริ่มรู้ตัวว่า หัวใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของขุน และก็เช่นกัน ขุนเองก็แอบรักและชอบฟ้าใสเหมือนกัน แต่ติดภายในใจเรื่องฐานะที่แตกต่างกัน แต่โลกของผู้ใหญ่นั้นมิใจดีเหมือนดวงดาว พ่อของฟ้าใสเริ่มพูดถึงคู่หมั้นฐานะดี หลังเห็นฟ้าใสและขุนสนิทกัน ลูกควรคู่กับคนระดับเดียวกัน ไอ้ขุนเป็นได้แค่เพื่อนกัน ห่างกันได้ให้ออกห่างๆ ซึ่งคำพูดนั้นขุนก็บังเอิญได้ยิน และคำพูดนั้นเหมือนกำแพงที่ขุนไม่มีวันปีนข้าม คืนหนึ่ง ขุนถือขวดแก้วมาที่ใต้ต้นมะขามที่พวกเขาเคยนั่งเล่นด้วยกัน แสงในขวดริบหรี่ เหลือเพียงคำอธิษฐานสุดท้าย ถ้านี่เป็นครั้งสุดท้าย นายจะขออะไร ฟ้าใสถาม น้ำตาคลอ ขุนเงียบไป ก่อนจะพูดด้วยเสียงมั่นคง ผมขอให้ฟ้าใสมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่กับใคร ดวงดาวลอยออกจากขวด แต่แทนที่จะหายไป มันกลับแตกตัวเป็นแสงนับพัน ส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้า เช้าวันรุ่งขึ้น โรงสีของครอบครัวฟ้าใสเกิดไฟไหม้ แต่ไม่มีใครบาดเจ็บ ในความสูญเสียกลับมีเอกสารเก่าเผยให้เห็นว่า ที่ดินส่วนหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวขุน ถูกยึดไปอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อหลายสิบปีก่อน ความจริงถูกเปิดเผย ความยุติธรรมกลับคืน ชีวิตของขุนเปลี่ยนไป ขุนมีที่ดินเพิ่มขึ้น สามารถปลูกผัก ทำสวน เพิ่มผลผลิต ทำให้มีรายได้มากขึ้น ขุนขยันเรียน ตั้งใจเรียน เก็บเงินเก็บทอง เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น หลายปีผ่านไป ใต้ต้นมะขามต้นเดิม ขุนในชุดสูท คุกเข่าลง ถือแหวนเล็กๆ ที่สะท้อนแสงเหมือนดวงดาว ผมไม่มีขวดแก้วแล้ว แต่ผมมีหัวใจทั้งดวง จะฝากไว้กับคุณตลอดไป ฟ้าใสยิ้มทั้งน้ำตา ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่ดวงดาว แต่คือการเวลาที่ใจทั้งสองตนมั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงผูกพัน และไม่ปล่อยมือจากกันเลย บนท้องฟ้าในคืนนั้น มีดาวดวงหนึ่งส่องแสงแรงกว่าดวงอื่น ราวกับกำลังยิ้มให้เด็กสองคนที่เติบโตมาพร้อมกัน